กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในเกม MortalKombatMobile สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะมาแนะนำเกียร์ทั้งหมดใน Faction War ว่าเกียร์ชิ้นไหนมีความสามารถอะไรสำหรับส่วนต่อไปนะครับก็เหมือนเดิม เดี๋ยวแอดจะขออนุญาตแจ้งข่าวสารต่างๆของเกมก่อนนะครับ ถ้าใครที่ติดตามเกมนี้นะครับ จะเห็นอัปเดตหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหอคอยหรือว่า tower ตัวใหม่ ซึ่งอาจเปลี่ยนจาก Twisted Tower เป็น Sorcerer Tower หรือก็คือหอคอยของชางซุงนั่นแหละครับ หอคอยที่ทุกคนเพิ่งเล่นจบไป ตามหลักแล้วนะครับ หลังจากที่ Twisted Tower จบลง หอคอยต่อไปที่จะมาคือ Edenia Tower เป็นหอคอยที่มีท่าปิดฉากของตัวละครหลัก สอง ตัว นั่นก็คือคิตา น่า
You waste my time.
และก็เรน
Thank you. That will be all.
แต่ด้วยเหตุผลบางประการหอคอยจึงโดนปรับไปเป็น Sorcerer Tower ตรงนี้แอดไม่รู้นะครับว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไร แต่ถ้า Sorcerer Tower มาก็ดี เพราะแอดกำลังขาดเกียร์ของเรปไทยพอดีเลยจะได้ท่าปิดฉาก
All too easy.
แล้วอีกอย่างที่แตกต่างไปนะครับ หอคอยรอบนี้เป็นหอคอยง่ายนะ และสำหรับ challenge ที่กำลังจะมานะครับ ตรงนี้แอดขอคาดการณ์ไว้ก่อนละกันนะ โดยตัวละคร challenge ตัวต่อไปที่จะมานะครับ ก็คือ Pharaoh Ermac แอดขอตีไว้หนึ่งตัวละครก่อนละกันนะครับ ตัวที่เหลือแอดยังไม่แน่ใจ และส่วนสุดท้ายนะครับก็คือแพ็คแพ็คตัวละครที่แอดกำลังจะแจ้งต่อไปนี้นะครับ
Damn, I'm good.
เป็นเพียงการคาดการณ์ของแอดนะ ซึ่งแอดยังไม่รู้นะครับว่ามันจะมาจริงหรือเปล่า แต่ถ้ามาจริงนะครับ แอดแนะนำให้ทุกคนเก็บโซดองไว้เลยนะครับ เพราะว่าแพ็คที่ กำลังจะมาเป็นหนึ่งในตัวละคร
Game over.
limited นะครับ
Targeted for termination.
ถ้าหากว่าใครพลาดสุ่มในช่วงนี้นะครับ ทุกคนก็อาจจะเสียดายมากๆเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีแพ็คอะไรกันบ้างสำหรับแพ็คแรกนะครับ ก็คือ Kombat Cup เป็นแพ็คใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ จะรวมตัวละคร Kombat Cup ไป สาม ตัวเลย ใช้ soul หกร้อยห้าสิบ นะครับในการสุ่ม และเป็นแพ็คการ์ดเพชรนะครับ แต่มี key หลักคือตัว ละคร Kombat Cup ซึ่งตัว
K T F O'd.
Damn, I'm good.
ละครที่เป็นตัว limited ที่สุดในแพ็คนี้ก็คือ Cassie Cage Kombat Cup
Game over.
สำหรับแพ็คต่อมานะครับก็คือ Ninja Pack มีทั้ง Gold Female Ninja Pack และ Classic Ninja Pack โดยแพ็ค Gold Female จะมี Classic Jade เป็น
For a moment you impressed me.
ตัว Limited ส่วน Classic Ninja Pack จะมี Classic Noob Saibot เป็นตัว Limited และสำหรับแพ็คสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ Terminator Pack หรือว่าแพ็คคนเหล็กสำหรับแพ็คตัวนี้นะครับแอดให้เป็นแพ็คที่ Limited ที่สุดเลย เพราะคนเหล็กเป็นหนึ่งในตัวละครที่นานๆทีเขาจะปล่อยมาให้สุ่มแบบเป็น soul นะครับสำหรับอัปเดตใหม่เนี่ยผู้พัฒนาเขาได้ปรับเกมไปเยอะแล้วนะครับ
Targeted for termination.
เขาแทบที่จะไม่เอาคนเหล็กมาเป็น soul ให้เราสุ่มเลย ยกเว้นจะเสียเงินจริงนะครับ แต่ก็อย่างที่แอดได้กล่าวไปนะครับ
Get up.
ตัวนี้แอดยังไม่แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่าจะเป็นเรื่องจริงไหม ต้องรอดูอีกทีตอนแพ็กมานะครับ งั้นที่ส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เกียร์ของ Faction War กันเลย หอคอยไม่ขอพูดถึงละกัน แม่งรอบที่แล้วให้เกียร์ซ้ำ ตัวละครกูก็ให้ซ้ำ มึงมาทำไมเนี่ย นั่นไงกูว่าแล้วสำหรับเกียร์ใบแรกของ Faction War นะครับ ใบนี้มีชื่อว่า Bloody Shogun Armor โดยเกียร์ใบนี้นะครับ จะทำให้ตัวละครที่สวมใส่สามารถสร้างความเสียหายใน Faction War เพิ่มมากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์และทุกครั้งที่เรากดป้องกันท่า Special Attack ของฝั่งตรงข้ามนะครับ เรามีโอกาสเริ่มต้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะสามารถสะท้อนความเสียหายคืนไปให้อีกฝั่งได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และถ้าหากเราปั้นเกียร์ใบนี้เป็นระดับ X นะครับ เราจะสามารถป้องกันการติด Critical ได้ เจ็ดสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนตัวนะครับแอดคิดว่าเกียร์ใบนี้เหมาะที่จะไว้เล่นกับตัวละครที่เป็นสายป้องกันตัวอย่างเช่นตากิดะนะครับ
Shall we try that again?
หรือว่าโรนินเคนชิ
Which one of us is blind?
หรือใครที่เป็นสายเล่น combo เกียร์เหมือนแอดนะครับก็อาจจะใช้ Cybernetic Arm ของแจ็คหรือว่า Bladed Fan ก็ได้นะครับและยังรวมถึง talent หรือพรสวรรค์ด้วยนะครับยิ่งถ้าอัพเข้าไปเนี่ยบอกเลยว่าจุกแน่นอนสำหรับเกียร์ใบต่อมานะครับใบนี้มีชื่อว่า Bloody Tomahawk โดยเกียร์ใบนี้จะเพิ่มความเสียหายใน Faction War มากขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์และในความสามารถแรกถ้า Special Attack สอง มีโอกาสเริ่มต้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะใช้สถานะ Debuff Power Drain หรือว่าการลดหลอดพลังงานฝั่งตรงข้าม จะลดพลังงานฝั่งตรงข้าม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์และหากเกมนี้เป็นระดับ X เราจะได้รับพลังงานหนึ่งหลอดตั้งแต่ต้นเกม โดยเราสามารถนำเกียร์นี้ไปเล่นกับตัวละครไหนก็ได้ แต่ key หลักของเกียร์ใบนี้คือการใช้ท่า Special Attack สอง ดังนั้นนะครับ เกียร์ที่ช่วยในการใช้ท่า สอง ฟรีก็จะมีประโยชน์มาก อย่างเช่นเกียร์ใบนี้นะครับ ที แปดร้อย Endoskeleton Arm หรือจะเป็นเกียร์ใบนี้ก็ได้นะครับ Subtle Tattoo Soul Medallion โดยเกียร์ที่แอดแนะนำสามใบนี้นะครับ เป็นเกียร์ที่ใส่ในช่อง Accessory นะครับ จะไม่ทับกับช่อง Weapon แน่นอน ดังนั้นนะครับ เกียร์อื่นที่ใช้ท่าสองแอดเลยไม่ได้แนะนำนะสำหรับใบต่อมานะครับก็คือ Bloody Voodoo Doll ใบนี้จะทำให้ตัวละครสร้างความเสียหายเพิ่มมากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ใน Faction War และในความสามารถแรก ทุกท่า Special Attack ของเราจะกินพลังงานน้อยลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าหากเกียร์นี้เป็นระดับ X แล้วนะครับ เราจะได้รับความสามารถสุดท้ายมา นั่นก็คือการสร้างพลังงานเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับเกียร์ใบนี้นะครับ เป็นเกียร์ใบแรกที่แอดปั้นตั้งแต่เริ่มเล่น ไอ ดี นี้เลย ต้องการให้ตัวละครใช้ท่าไวๆ แอดก็เลยเลือกที่จะปั้นใบนี้เป็นใบแรก แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับมันเล่นง่ายขึ้น แค่ทุกคนมีเงิน เจ็ดหมื่นนะครับ ทุกคนไปสุ่มแพ็กซื้อเกียร์ ทุกคนก็มีโอกาสได้เกียร์สร้างพลังงานเร็วขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Storm Hat Soul Medallion Red Headband Grim Essence Earth Elemental Face Mask Celestial Bow Bow Demon แอดยกตัวอย่างประมาณนี้แล้วกันนะครับ เนื่องจากเกียร์พวกนี้นะครับเป็นเกียร์ระดับ rare ที่สามารถหาสุ่มได้จากแพ็กเจ็ดหมื่น เกียร์ใบต่อมา Detusha Band of the Modoroid เกียร์ใบนี้จะเพิ่มความเสียหายใน Faction War สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยความสามารถแรก ผู้ที่สวมเกียร์ใบนี้จะสร้างความเสียหายให้กับตัวละครประเภทคืนชีพได้แรงขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าพวกตัวละครผีนั่นแหละครับ เจสันที่คืนชีพ หรือว่าตัวละครที่คืนชีพจากผลของ
You will obey.
Warlock บัญชี และถ้าหากเกียร์นี้เป็นระดับ X นะครับค่า Special Attack หนึ่ง และ สอง ของเราจะสร้างความเสียหายเพิ่มมากขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับเกียร์ใบนี้นะครับ ไม่ตายตัวนำไปเล่นกับตัวละครไหนก็ได้ แต่ถ้าอยากเพิ่มประสิทธิภาพของเกียร์นะครับแอดแนะนำให้ทุกคนนำเกียร์มาเล่น combo คู่กับ Strike Force Johnny Cage เลยครับ อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันนะครับ หาก Johnny Cage สู้กับตัวละครอะไรก็ตามที่คืนชีพได้ ก็เท่ากับว่า Johnny Cage จะได้ทั้งหลอดพลังงานและก็ตีแรงขึ้น หรือว่าถ้าทุกคนยังไม่พอใจกับ damage ที่ทำได้ ผู้คนสามารถมาเพิ่มความเสียหายได้จากพรสวรรค์โฟกัส เกียร์ใบต่อมา Devastator สำหรับเกียร์ใบนี้นะครับ มันเป็นใบที่สองที่แอดปั้นต่อจาก Bloody Voodoo Doll เลยครับใบนี้ โดยความสามารถแรกนะครับ เรามีโอกาสเริ่มต้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะขโมยพลังงานฝั่งตรงข้ามนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มาเป็นของเรา แต่ย้ำนะครับว่าเกียร์ใบนี้จะต้องใส่ให้กับตัวละครใบแรกเท่านั้นนะครับผลถึงจะทำงานนะ ถ้าทุกคนไปใส่ให้กับตัวละครตัวที่สองหรือตัวที่สามนะครับ เกียร์ใบนี้จะไม่ทำงานนะ ความสามารถต่อมานะครับ นั่นก็คือการทำให้ท่า Special Attack หนึ่งของเราแรงขึ้น ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์และความสามารถสุดท้ายนะครับตัวนี้แอดว่าโกงที่สุดแล้ว ถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามนะครับใช้การ์ดที่เป็นคลาสเดียวกันกับเรา อย่างเช่นเราใช้การ์ดเพชร อีกฝั่งก็เป็นการ์ดเพชรนะครับเราจะได้รับพลังชีวิตเพิ่มมากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ความเสียหายเพิ่มมากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์รวมถึงแถบพลังด้วยนะครับ หรือว่าหลอดบาร์ข้างล่าง แต่สำหรับเปอร์เซ็นต์นะครับ จะเห็นผลมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับจำนวนเลเวลกับ field ของตัวละครนะครับ เกียร์ใบต่อมานะครับ Blade Life Force สำหรับเกียร์ใบนี้นะครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งเกียร์ที่แอดบอกเลยว่ามันดีมาก และแนะนำให้ทุกคนปั้นนะครับด้วยความสามารถแรกและความสามารถสุดท้ายนะครับ เรามีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะทำให้อีกฝั่งติดสถานะ Dot Fly หรือไฟไหม้ และก็ Power Drain นะครับ การลดหลอดพลังงาน เหมือนเดิมนะครับ เกียร์ใบนี้จะต้องติดให้กับตัวละครใบแรกเท่านั้นนะครับผลถึงจะทำงานนะ ส่วนอัตราการติดของเกียร์นะครับ จะขึ้นอยู่กับ field card แอดมันเป็นเกียร์ระดับ X แล้วนะครับ มันก็เลยขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ และความสามารถสุดท้ายครับ ไฟจะสร้างความเสียหายเพิ่มมากขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วถ้ายังไม่จุใจนะครับ แนะนำให้ทุกคนมาอัพพรสวรรค์ตัวนี้ไปเลย Cruel Affliction จะทำให้ Dot Fly Poison และก็ Bleed สร้างความเสียหายเพิ่มมากขึ้นตามการอัปเกรดสำหรับตัวละครนะครับ หากใครมีราเวนัสมารีนาตัวละครตัวนี้จะทำให้ Dot สร้างความเสียหายเพิ่มมากขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ หรือถ้าทุกคนนะครับอยากเป็นสายเกมเร็วจบเร็วนะครับ แอดก็มีตัวละครอีก สอง ตัวแนะนำเหมือนกัน ตัวแรกก็คือ Assassin Scarlet นะครับ โดยตั้งแต่เริ่มการแข่งขันนะครับ จะใช้ debuff Bleed เป็นเวลา สิบห้า วิและอีกตัวหนึ่งก็คือ mk สิบเอ็ด Scorpion นี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ แต่จะเปลี่ยนจาก Bleed เป็นไฟเท่านั้นเอง ทุกคนนะครับจะนำเกมมา combo คู่กับตัวละครที่บู๊จากสถานะก็ได้ นั้นนะครับการที่ติดหอคอย Twisted Tower นะครับด่านที่ ร้อยอ่ะที่มันมีตัวละคร สาม ตัวสร้างพลังงานอ่ะเกียร์นี้ช่วยได้นะครับแต่ถ้า combo เกียร์นี้เข้าไปด้วยนะครับ บอกเลยว่าไอโคโทคานอ่ะมันไม่ได้ใช้เอ็กซเรย์หรอก เกียร์ใบต่อมานะครับ Morox Ball and Chain สำหรับเกียร์ใบนี้นะครับ มันก็เป็นเกียร์ชิ้นแรกๆเลยที่แอดปั้นเหมือนกัน เพราะว่าสมัยแรกก็อย่างที่แอดบอกเลยครับ แอดบ้าใช้พลังงานไวกับใช้ท่าสองนี่แหละครับตัวเกียร์ใบนี้นะครับจะมีความสามารถตามนี้เลย เพิ่มอัตราการติด Lethal Blow มากขึ้นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ใน Faction War ก็อย่างที่แอดเคยกล่าวไปนะครับ Lethal Blow ก็คือคีที่รุนแรงที่สุดในเกมนะครับ สามารถสร้างความเสียหายได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ต่างจากคีธรรมดาที่สร้างความเสียหายได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ความสามารถต่อมาคือการโจมตี Unblock ตอนนี้นะครับท่า Special Attack ของเราทุกท่านะครับ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะสามารถ unblock ฝั่งตรงข้ามได้ และความสามารถสุดท้ายนะครับ หากว่าเกียร์นี้เป็นระดับ X ท่า Special Attack สอง ของเรานะครับ มีโอกาสเริ่มต้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะไม่เสียหลอดพลังงานนั้นเลย พูดง่ายๆนะครับ ก็คือใช้ท่าสองฟรีไม่เสียหลอดที่สองเลยนะสำหรับเกียร์ใบนี้นะครับทุกคนจะนำไปเล่น combo คู่กับตัวละครไหนก็ได้สำหรับแอดนะครับ แอดแนะนำตัวละคร สอง ตัว ตัวแรกก็คือ Circle of Shadow คุงลาวโดย passive ของคุงลาวนะครับ จะใช้ Special Attack ฟรีได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าบวกเกียร์เข้าไปแล้วก็เป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือ Day of the Dead Eren Back สำหรับ passive ก็เหมือนกับคุงลาวเลย ก็คือสามารถใช้ท่า Special ฟรีได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์และก็แน่นอนครับ ถ้าทุกคนยังไม่จุใจ ทุกคนสามารถมาอัพพรสวรรค์เอดิเนียแชมเปี้ยนได้ โดยระดับสูงสุดจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์มาให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เกียร์ใบต่อมานะครับก็คือ Shadow Sash โดยเกียร์ใบนี้นะครับแอดเคยให้มันเป็นเกียร์สุดท้ายที่แอดปั้นเพราะคิดว่ามันกากมาก ที่ไหนได้อะแม่งโคตรโหดเลย
You suck.
โดยเกียร์ใบนี้นะครับจะทำให้เราได้รับความเสียหายจากท่า Special Attack Slay และ Fatal Blow น้อยลงนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่านั่นนะครับมันยังไม่ได้แย่ที่สุดหรอก ต่อมาเนี่ยนะครับที่มันแย่ เกียร์ใบนี้นะครับสามารถลดอัตราการ unblockable ของเกียร์อีกฝั่งได้ หรือพูดง่ายๆนะครับถ้าเราติดเกียร์ดาวกระจาย unblock ระดับเริ่มต้นมา เจอเกียร์ใบนี้เข้าไปก็ไม่รอดแล้วนะครับและความสามารถสุดท้ายนะครับหากว่าเกียร์นี้เป็นระดับ X มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเริ่มการแข่งขันมาเราจะทำให้ตัวละครอีกฝั่งติดสถานะตราบอดตั้งแต่เริ่มเกม แต่ถ้าทุกคนนะครับคิดว่านี่มันยังไม่สุด เดี๋ยวแอดจะพาทุกคนไปเพิ่มประสิทธิภาพเกียร์นี้กันโดยพรสวรรค์ที่ทุกคนต้องอัพนะครับก็มี สอง ตัวนี้เลย ตัวแรกนะครับ Intimidating Presence ในระดับสูงสุดของพรสวรรค์ตัวนี้นะครับสามารถป้องกันการ unblock ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าตอนนี้นะครับสามารถป้องกันการ unblock ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าใครที่ติดเกียร์ unblock ระดับ X มาแค่ชิ้นเดียวนะครับเจาะไม่เข้าแน่นอน ส่วนตัวที่สองนะครับก็คือ Shogun Dominant พรสวรรค์ตัวนี้นะครับทำให้เราได้รับความเสียหายจากค่า Special Attack น้อยลงนะครับระดับสูงสุดคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่ต่อมานะครับก็คือ Shang Tsung Stone สำหรับเกียร์ใบนี้นะครับก็คล้ายๆกับ Bloody Voodoo Doll เลย จะกินพลังงานน้อยลงจากค่า Special Attack ทุกท่านะครับก็มี Recovery เลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์และความสามารถสุดท้ายนะครับหากเกียร์เป็นระดับ X หากตัวละครไหนก็ตามนะครับที่ติดเกียร์ใบนี้แล้วสังหารฝั่งตรงข้ามได้นะครับตัวละครจะต้องเลือดลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์โดยไม่สามารถป้องกันได้ แล้วก็มาถึงเกียร์ Faction War ใบสุดท้ายครับ Sindel Signet Ring สำหรับเกียร์ใบนี้นะครับก็เป็นอีกเกียร์หนึ่งที่แอดแนะนำอยากให้ทุกคนปั้นมาก ความสามารถแรกนะครับก็คือลดอัตราการติด critical ลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ความสามารถที่ สอง และ สามนะครับก็คือมีโอกาสอย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยที่จะสามารถป้องกันสถานะ Poison และ Bleed สถานะ Slow และ Stun แต่นั่นมันยังไม่ดีที่สุดครับ สิ่งที่ดีที่สุดอยู่ในระดับ X นี่เลยหากฝั่งตรงข้ามนะครับสถานะ Strength Shield Luck Regen และ Speed นะครับจะสามารถไป Copy ของเขามาได้นะครับกับเกียร์บ้องบาราโกะนั่นแหละแต่มันต่างกันอย่างหนึ่งก็คือหากอีกฝั่งสถานะหมดเราก็หมดด้วยนะครับต่างจากเกียร์บ้องบาราโกะที่เราสามารถขโมย buff ของเขามาได้เลย โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเกียร์ของ Faction War ถ้าหากในคลิปนี้นะครับแอดอธิบายผิดหรือมีข้อผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับงั้นสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับทุกคน